มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาพบกับลูกสาวคนเก่งนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำกับงานที่จังหวัดอุบลค่ะ น้องไปให้กำลังใจพี่สาวแม่ๆที่น่ารักทั้งสองของน้องค่ะ แม่ใหม่พัชรีนะคะ แล้วก็แม่บิวจิตรชริยาค่ะ บอกเลยค่ะงานนี้สนุกสนานม่วนงานกันมากๆเลยนะคะต้าวพี่กับต้าวน้องนะคะ ไปครบทีมเลยค่ะ เสียดายแต่พี่ชัดติดธุระนะคะ ไม่งั้นคงสนุกมากกว่านี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ออร่ามาก
อ้วนมาก
เอา
น้องยูกิ
เสียงสาวบ้านนา นี่สวยมาก
ทรงผมไก่ตอก
ไก่หยอง
ไก่ตอก
เห็นแม่ซื้อก็ได้ซื้อแม่
เจอพี่บิวล่าสุดปะโถ นี่
ปากไทยใส่ซื้อโลงบ่บังสับเมา อยากให้ผัว ไอ้ดี ก็ดีใจ
แม่คือที่สุด เลิศ
มีผัวเดียวมันไม่ก็มีเป็นโหลก็จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ขอเสียงคนบ่มีผัว บ่ย่านผัว
นิสัยบ่ดี เขาหาปานนี้ก็ยังบ่ เขามีดี ยัง หัวใจคือจังหวง
อย่าสิมัวเกรงใจนะ น้องไม่มา ให้ฟ้า โอ้ เดี๋ยว
เอาปะ